ค่ะ สวัสดีค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการวันที่ สี่ มกราคมนะคะ ขายสดกระเป๋าสะพายเป็นเงินสด ใบละ เก้าพันห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่ง ใบ ให้กับบริษัทซีรินจำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Smartbiz นะคะ ไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า กดปุ่ม Workflow ค่ะ เราจะเลือก Invoice สินค้า จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ขายสด หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อนะคะ เราจะเลือกที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขายสดค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ชื่อสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายสดค่ะ ถ้าตรวจสอบถูกต้องแล้วเราก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มรายการ แล้วก็กดปุ่ม เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะยังไม่ใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรม Running โดยอัตโนมัติค่ะ เราจะมาใส่วันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ ศูนย์สี่ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดโอเคค่ะ รหัสลูกค้า เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ เราจะเลือกบริษัทซีรินค่ะ บริษัทซีรินจำกัด รหัส ซี ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี เราก็กด Yes ค่ะ ต่อไปเราก็จะลงมาที่รายการสินค้านะคะ มาที่คอลัมน์ตัว T นะคะ เราจะใส่ชนิดของสินค้า เราก็จะใส่จุด เราจะเลือกชนิดสินค้าก็คือ หนึ่ง นะคะ เป็นสินค้าสำเร็จรูป ก็กด Enter หรือกดเลือกค่ะ ช่องต่อมาเป็นรหัสของสินค้านะคะ หากเราจำรหัสไม่ได้ เราก็จะใส่จุด แล้วก็ Enter นะคะ เราก็จะเลือกเป็นกระเป๋าสะพาย รหัส อี ศูนย์สอง นะคะ กดเลือกค่ะ ค่ะ ก็จะได้กระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาใส่จำนวน จำนวนที่เราขายไปก็คือจำนวนหนึ่งใบนะคะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดโอเคค่ะ ค่ะ หน่วยขายของเรา เราจะ เราได้กำหนดหน่วยขายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือ เก้าพันห้าร้อย บาท เราขายไปจำนวนหนึ่งใบนะคะ ก็จะมีข้างล่างก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มคือ แวต หกร้อยหกสิบห้า บาท ยอดสุทธิคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ หากตรวจ หากตรวจสอบถูกต้องแล้ว เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็คือ บันทึกรายการค่ะ ลงบัญชีที่ voucher เลขที่ เอส ซี ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่ ศูนย์สี่ทับศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ ตรงนี้ตรงสีเทาๆนี่ก็คือหัวกระดาษของ voucher นะคะ ก็คือ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ บริษัทซีลิน รหัสคือ ซี ศูนย์สอง นะคะ บันทึกรายการก็คือ เงินสด รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เดบิต หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ขายสด รหัส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เครดิต เก้าพันห้าร้อย บาท ภาษีขาย สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เครดิต หกร้อยหกสิบห้า บาท รวม รวมข้างล่างแล้วเดบิตและเครดิตจะจำนวนเท่ากันนะคะ หากถูกต้องแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามเราต้องการพิมพ์หรือไม่ เราก็กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จรายการขายสดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ